โอเค
เห็นยังมาลุ้นนะ ไข่แฝดอีกไหมเฮดู
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันเป็นไข่แฝดได้วะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไข่ปลอมปะ
ไม่รู้ นี่ อันนี้ใบแรกครับ ใบแรกก็แฝด อันนี้ใบสองก็แฝด เฮ้ย
ซุปเปอร์แฝด
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรล่ะ
นี่ครับ แล้วดูไข่ครับ
แล้วดูไข่ แล้วดูไข่
ดูไข่ครับไข่ใหญ่มากครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่ครับ แฝดเอ้ย เฮ้ย
ฮัลโหล ซื้อไข่แฝดมาเหรอ
ใช่